พันธุ์ปลาน้ำจืดที่นี่เรามีมากกว่า20ชนิดนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปลากระพงขาวนะครับผมกระพงขาวสามารถเลี้ยงน้ำจืดได้แล้วครับผมปลาแม่น้ำอีกตัวที่หายากแล้วครับผมเป็นที่ต้องการของตลาดมากก็คือตัวนี้เลยปลากดคังหางแดงครับผมนี่เลยครับ สังเกตที่ตัวนะครับจะออก เทาเทาดำๆนะครับแล้วก็ จะมีหนวดสีขาวนะครับหางก็จะสีขาวโตไปนะครับจะมีครีบออกสีแดง ปลากรายครับปลาแม่น้ำเนื้อดีรสชาติอร่อยครับนี่เลยสวยๆ แข็งแรงมากนะครับ นี่เลย กินอาหารเม็ดแล้วนะครับปลากราย ตัวนี้เป็นปลากดเหลืองครับนี่ครับกดเหลืองกินอาหารเม็ด 100% ครับใช้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กครับ ปลาทุกอย่างใช้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กหมดเลยนะครับนี่ เลยครับสวยแข็งแรงมากครับผม ปลาทับทิมหมันหรือว่าทับทิมแปลงเพศครับ เป็นปลากินพืชสวยสวย เยอะมากเลย เยอะๆเลยเยอะๆเลย เสมอกันดีครับ สวยมากเลย พันธุ์ปลาน้ำจืดที่นี่เรามีมากกว่า20ชนิดนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปลากระพงขาวนะครับผมกระพงขาวสามารถเลี้ยงน้ำจืดได้แล้วครับผมตัวนี้ครับมาอยู่นะครับกินอาหารแล้วนะครับอาหารปลาดุกเม็ดเล็ก 100% ครับผมกินอาหารปลาดุกเม็ดเล็กแล้วเลี้ยงไม่ยากอีกต่อไปเลี้ยงน้ำจืดได้แล้วครับผมสำหรับปลากระพงขาวตัวนี้ปลากระพงเป็นปลาเนื้อดีรสชาติอร่อยนะครับผมเป็นปลากินเนื้อนะครับผมแข็งแรงว่องไวมากนะครับ สวยครับนี่ครับปลากระพง ตัวลาย สวยและแข็งแรงมากครับ กระพงขาวครับ นี่ครับ ปลาแข็งแรงสังเกตดูที่สีและตานะครับนี่ครับดูสีกับตาครับ สดมากครับ ปลาแม่น้ำอีกตัวที่หายากแล้วครับผมเป็นที่ต้องการของตลาดมากก็คือตัวนี้เลยปลากดคังหางแดงครับผมนี่เลยครับ สังเกตที่ตัวนะครับจะออก เทาเทาดำๆนะครับแล้วก็ จะมีหนวดสีขาวนะครับหางก็จะสีขาวโตไปนะครับจะมีครีบออกสีแดงครับผมครีบหางสีแดง เป็นปลาแม่น้ำปลาน้ำลึกครับใหญ่ได้ตัวละ10 20 30กิโล40กิโลก็ได้ครับผม ใหญ่ไปเรื่อยๆเลยไม่หมดใหญ่ง่ายนะครับสำหรับปลากดคังหางแดงตัวนี้ครับผมกินอาหารเม็ด 100% ครับผมเลี้ยงบ่อดินนะครับกระชังในแม่น้ำสามารถเลี้ยงได้แล้วนะครับ ปลากดคังหางแดงเลย นี่ครับแข็งแรงมากสวยมากครับ ดูครับดูกันชัดๆเลย ปลากดคังหางแดง สวยงามมากครับ แข็งแรง สวยงาม ปลาตัวนี้จะเป็นปลาทับทิมนะครับผมปลาทับทิมหมันหรือว่าปลาทับทิมแปลงเพศครับ ทับทิมตัวนี้ก็ จะโตเร็วมากนะครับผมเพราะว่าเป็นปลาแปลงเพศครับผมทับทิมธรรมดาเราก็มีนะครับผม ไวมาก นี่เลยครับสวยแข็งแรงมากครับผม ปลาทับทิมหมันหรือว่าทับทิมแปลงเพศครับ เป็นปลากินพืชครับระยะเวลาการเลี้ยงก็อยู่ที่4 เดือนก็ได้ไซส์ปลาส้มบาทเดียวนะครับผมถ้าเลี้ยงไปตัวละกิโลก็อยู่ที่7 เดือนนะครับผม ปลาทับทิมครับ ปลากรายครับปลาแม่น้ำเนื้อดีรสชาติอร่อยครับนี่เลยสวยๆ แข็งแรงมากนะครับ นี่เลย กินอาหารเม็ดแล้วนะครับปลากราย แข็งแรงมากสวยมากนะครับนี่ครับ ยัวเยี้ยยัวเยี้ยเลยตัวลายๆหางลายๆครับ สวยมาก สวยใหญ่ แข็งแรงจริงๆ ปลากรายเป็นปลากินเนื้อครับ ปลาแรดเผือกครับ สวยและแข็งแรงมากนะครับปลาแรดเผือก สวยงามครับผมปลาหายากครับผม นี่ครับ ปลากินพืชครับเนื้อดีรสชาติอร่อยครับ นิสัยนะครับ เรียบร้อยเชื่องนะครับปลาตัวนี้ ไม่ดุครับ ปลาแรดเผือก ปลาตัวนี้เป็นปลาทับทิมนะครับผมปลาทับทิมหมันหรือว่าปลาทับทิมแปลงเพศครับมีทั้งหมันและไม่หมันนะครับ แปลงเพศและไม่แปลงเพศครับสำหรับปลาทับทิมครับผมนี่ฮะสวยแข็งแรงมากครับผม ปลาหมอใบโพครับตัวนี้ครับหมอใบโพแปลงเพศครับผมแปลงเพศให้มีไข่นะครับผมแปลงเพศให้เป็นเพศเมียมีไข่ทุกตัวครับผมเลี้ยงไปที่5 เดือนนะครับ ทุกตัวจะมีไข่ ปลาหมอใบโพครับผม ใบโพผสมเวียดนามก็มีนะครับผม ครับจะมีสีทองติดมานิดนึงครับ ปลาจระเม็ดครับตัวนี้ครับจระเม็ดหรือปลาเปคูครับตัวนี้เป็นปลากินเนื้อนะครับผมแข็งแรงนะครับโตไวมากนะครับผม นี่ฮะ โตเร็วครับปลานี้ ปลาจระเม็ดเป็นปลาที่ มีความว่องไวนะครับและปราดเปรียวนะครับแข็งแรงมากโตไวมากครับ จระเม็ดบุกดูครับ สุดยอดครับ ปลาบิ๊กวีครับปลาเลี้ยงง่ายและโตไวที่สุดนะครับปลาบิ๊กวีระยะเวลาการเลี้ยงนะครับสั้นที่สุด ปลาดุกบิ๊กวีครับใหญ่แข็งแรงมาก โอ้โห เยอะมากครับผม สวยใหญ่แข็งแรงมากนะครับขนาดความยาวกับ3 นิ้วนะครับผม ปลาดุกบิ๊กวีครับ ปลาแรดครับตัวนี้ปลากินพืชครับผม นี่ครับโตเร็วโตไวนะครับสำหรับปลาแรดนะครับ ปลาเชื่องนะครับ ตัวใหญ่นะครับใหญ่ได้ถึงตัวละ5 ถึง 7 และ 10 กิโลเลยครับผมนี่ครับ ปลาแรดครับ สวยแข็งแรงนะครับ เนื้อดีเนื้อแน่นนะครับ ปลากระโห้ครับตัวนี้ฮะปลากระโห้เป็นปลากินพืชครับผม นี่ครับปลาโตเร็วโตไวครับผม ชอบน้ำลึกนะครับผม กระโห้ครับผมตัวนี้ เป็นกระโห้อินเดียนะครับผม กระโห้เทศครับ ตัวนี้เป็นปลากดเหลืองครับนี่ครับกดเหลืองกินอาหารเม็ด 100% ครับใช้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กครับ ปลาทุกอย่างใช้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กหมดเลยนะครับนี่กดเหลืองสวยใหญ่แข็งแรงมากครับผม ตัวนี้จะเป็นปลาสวายนะครับ นี่ครับ สวยแข็งแรงมากครับผมนี่ครับ ปลาสวายครับผมสวายเป็นปลากินเนื้อนะครับกินทั้งเนื้อกินทั้งพืชแล้วครับผม น้ำ1 เมตรขึ้นไปสามารถเลี้ยงได้นะครับผม โตไวเหมือนกันครับตัวนี้เป็นปลาหนังครับผม ระยะเวลาการเลี้ยงอยู่ที่ 7-8 เดือนนะครับผมแต่ก็จะไม่หมดใหญ่จะใหญ่ไปเรื่อยๆอีกนะครับผม ไม่หมดใหญ่ง่ายครับ ตัวนี้จะเป็นปลากรายครับผม นี่ฮะปลากรายเป็นปลาแม่น้ำเนื้อดีนะครับรสชาติอร่อยครับผมเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับและพี่น้องเกษตรกรมากนะครับนี่เลย ปลากรายครับ สวยแข็งแรงมากนะครับปุ๊บนี่ครับ ความแข็งแรงของปลากราย ปลากรายเป็นปลากินเนื้อครับผมกินอาหารเม็ด 100% แล้วนะครับผมใช้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กปลาทุกอย่างนะครับก็คือใช้อาหารปลาดุกเม็ดเล็ก กินได้เลยครับผม มีทับทิมแปลงเพศแล้วก็ต้องมีทับทิมธรรมดาครับตัวนี้ครับ เป็นทับทิมนะครับธรรมดาครับสามารถออกลูกขยายพันธุ์ได้เองตามธรรมชาติเลยครับผม นี่ฮะ ประมาณนี้ครับพาทุกท่านมาดูครับผมคร่าวๆพอประมาณครับขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับบอยพันปลาสวัสดีครับ หน้าร้านขอบคุณทุกท่านครับผม ขอบคุณที่ คิดถึงครับ แถมครับ